นี่คือต้นมังคุดอายุกว่าร้อยปี
ค่ะ จะมีประมาณ สิบสาม ต้น
สิบสาม ต้น ทุกๆการเดินทางล้วนมีความสุขที่รอเราอยู่และคงจะดีมากขึ้นไปอีกถ้าทุกการเดินทางของเราได้มีส่วนช่วยสร้างมิติความสุขที่แตกต่างให้เกิดขึ้นมาร่วมสัมผัสความสุขในมุมมองใหม่และออกเดินทางไปกับเรา at MyWay ทางสายสุข GC Stand Out แตกต่างอย่างยั่งยืน มาแล้วจ้า at MyWay มาแล้วจ้า at MyWay มาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ at MyWay ทางสายสุขนะจ๊ะวันนี้นะครับผมมาที่จังหวัดระยองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลังจากที่ผมเนี่ยคิดไปคิดมาแล้วก็ทำรายการ at MyWay เนี่ยเฮ้ยมันก็ทำมานานแล้วเหมือนกันนี่หว่าแล้วก็กลับไปดูเทปย้อนหลังปีนี้เรายังไม่ได้ไปสวนผลไม้ที่ไหนเลยมาจังหวัดระยองทั้งทีนะครับผมไปดูเทปย้อนหลังคุณนิวชัยพลเขาเคยมาที่นี่เห็นเขามาไลฟ์สดอย่างสนุกสนานก็เลยตามรอยเข้ามาครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนชลมาศนะครับเขาบอกว่าเป็นสวนผลไม้ที่มีต้นมังคุดที่อายุเก่าแก่ที่สุดนะครับอายุเป็นร้อยปีเลยนะครับแล้วก็มีต้นลิ้นจี่อายุกว่าสองร้อยปีด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาดูต้นไม้ที่มันเก่าแก่กันแล้วก็จะมาตามทวงคืนทุเรียนนะครับพันธุ์กบสุวรรณกันด้วยนะครับว่าคุณนิวเนี่ยเขาจะถึงเวลาที่เขาจะได้เอากลับไปรับประทานหรือยังไปเลยครับนัดที่นัดเอาไว้แล้วครับไปกันเลยครับไปแล้วบาย at MyWay ทางสายสุขปี หก GC Stand Out แตกต่างอย่างยั่งยืนวันนี้นะครับผมจะขอตามรอยกลับไปที่สวนผลไม้บุกเบิกที่มีอายุกว่าร้อยปีกันเลยครับที่จังหวัดระยองครับตามที่คุณนิวเนี่ยเขาเคยจองทุเรียนกบสุวรรณเอาไว้นะครับต้องกลับไปดูซะหน่อยครับว่าวันนี้เนี่ยที่สวนผลไม้นี้เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างที่จะมายกระดับขึ้นกว่าเดิมบ้างครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่สวนชลมาศนะครับที่คุณนิวเนี่ยเคยมาเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาทวงทุเรียนกบสุวรรณที่คุณนิวเนี่ยเขาเคยจองเอาไว้ให้ซะหน่อย สวนชลมาศนะครับเป็นสวนผลไม้ที่เก่าแก่ของจังหวัดระยองเลยนะครับที่ดำเนินกิจการสืบทอดมาจนถึงรุ่นที่ห้าแล้วครับในปัจจุบันนะครับเป็นสวนผลไม้แบบผสมผสานมีทั้งเงาะทั้งทุเรียนมังคุดมะปรางลองกองภายในสวนนะครับก็มีต้นลิ้นจี่อายุกว่าสองร้อยปีด้วยรวมถึงต้นมังคุดนะครับที่อายุเกินร้อยปีมีอยู่ถึงสิบสามต้นด้วยกันนะครับทำให้ดูว่าสวนนี้เนี่ยมีประวัติอันยาวนานที่ส่งต่อภูมิปัญญาและความรู้การทำสวนผลไม้จากรุ่นสู่รุ่นเลยแหละครับ เอาละฮะไปนะครับนี่เข้ามาหาให้บอกว่าพี่รักเนี่ยอยู่ในสวนนะฮะน่าจะตรงนั้นนะฮะ ลุยสวนหน่อยวันนี้ผมมากับฝนพร้อมกับฝน พี่รักครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องฟอย
ฟอยครับ พี่พี่คิดว่าคนปกติจะเดินลุยฝนอย่างนี้ไหม ไม่น่านะ
น้องฟอยเอาฝนมาให้พี่
เราเอาฝนมาฝากครับ
ชุ่มฉ่ำมากๆเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่รักครับ คือวันนี้ผมเอ่อ คือเราไม่ได้ไปสวนผลไม้ที่แบบว่าในจังหวัดระยองมานานแล้ววันนี้ผมก็เลยตามรอยนิวมา
ค่ะ
มาตามทวงทุเรียนกบสุวรรณครับพี่
โอ้ย
ได้หรือยังฮะช่วงนี้
มาตอนนี้ จองตอนนี้ได้กินปีหน้าแล้วค่ะ ได้กินปีหน้าแล้วค่ะ
จองตอนนี้ได้กินปีหน้าอ้าวก็เห็นคุณนิวเข้ามาหลายปีแล้วนี่ฮะ
หมด ก็มันประมาณห้าปีแล้วมั้ง
ห้าปีแล้วใช่ไหม
ตอนนี้มันหมดฤดูผลไม้ของภาคตะวันออกไปแล้ว
ครับ
ค่ะ มีอีกทีหนึ่งพฤษภาปีปีหน้าเลย
พฤษภาปีหน้าเลย
ตอนนี้มีต้นให้ชม
มีแต่ต้นทุเรียนให้ชมก็คือหมายความว่าตอนนี้เนี่ยคือผลไม้ในสวนพี่ผลผลิตนี่คือถูกเหมาซื้อไปหมดแล้ว
ค่ะ อ่าค่ะ เราเก็บเกี่ยวหมดไปตั้งแต่เอ่อตั้งแต่ปลายสิงหา
ครับ
ค่ะ
ก็คือทุเรียนไม่มีแล้วแน่ๆงั้น
หมดทุกทุกผลไม้และ ทุกชนิด
ลิ้นจี่ต้องมีแน่นอนลิ้นจี่
อ๋อ นี่เลย
นี่ลิ้นจี่
สวัสดี
อ่าสวัสดีลิ้นจี่คุณปู่
คุณปู่ ลิ้นจี่นี่อายุเกินสองร้อยปีแล้วนะคะ
เกินสองร้อยปีแล้วเรามีลิ้นจี่ให้ลองชิมดูไหม
ลิ้นจี่ไม่มี <laughs> ไม่มี <laughs> เนื่องจากว่าอากาศช่วงนี้ค่ะ
อ้าว
ไม่ไม่เย็นมาหลายปีแล้ว
ครับ
พี่เมื่อสมัยพี่เด็กๆ เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีลูกเต็มต้นเลย
ครับ
นะคะ ต้นหนึ่งเนี่ยเก็บได้หลายร้อยกิโลเลย
ครับก็คือต้นนี้เลย
ต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้คือมีอายุมากกว่าสองร้อยปีแล้ว
มากกว่าสองร้อยในสมัยก่อนเนี่ยอากาศมันเย็นกว่านี้มากนะคะตอนหน้าหนาวเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสิบกว่าองศา
ครับ ครับ โอ้ที่จังหวัดระยองเนี่ยนะแต่คือนี่ต้องบอกว่าย้อนไปเมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วใช่
ครับ
ก็สมัยนี้เราไม่เจอแล้วอากาศแบบนั้นอะลิ้นจี่ก็จะไม่ออกดอกเลย
ไม่มีละ ไม่ค่อยเจอละ
ก็อดกินแล้ว
งั้นไม่เป็นไรงั้นเราไปที่มังคุดไงมังคุดต้องมี
อ้าวเออ
ต้นมังคุดที่บอกว่าเป็นร้อยปีด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ต้นมังคุดมีค่ะ
ไปดู แต่
แต่
อยู่ไกล
มีใบค่ะ มีใบค่ะ
ไม่มีลูกอีกแล้ว
ลูกก็เก็บหมดไปแล้วเหมือนกัน
นี่มันสวนชื่อดังนะเนี่ยนี่คือมันสวนชลมาศนะมันไม่
น้องฟรอยมาช้าไปสามเดือนนะ
ผมมาช้าไป โอ้โหช้ามากเลยแหละก็คือผมเพิ่งคิดได้ไงว่าแบบเฮ้ยปีนี้เรายังไม่ได้ไปสวนผลไม้สดที่ไหนเลยแล้วคือเพิ่งคิดได้เมื่อเนี่ยเมื่อไม่นานมาเนี้ยพี่ก็เลยบุกตรงมาที่นี่เลย
ค่ะ งั้นเดี๋ยวพาไปชมต้นมังคุด
ไปชมก็ยังดีไปเลยครับพี่รักนำเลยฮะ
ค่ะ เชิญค่ะ
เป็นช่วงวันที่ฝนตกพอดีแล้วก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับถึงว่าเราจะไม่ได้กินผลผลิตจากสวนชลมาศก็ไม่เป็นไรแล้วก็มาเดินชมก็ยังดีนะครับเออเดี๋ยวว่าใครจะตามมาวันหลังเนี่ยจะได้รู้ว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรบ้างอืม
นี่เรามาถึงต้นกบสุวรรณแล้ว
เอาล่ะกบสุวรรณอันนี้ที่ที่คุณนิวเขาเขารอไว้คือต้นนี้ใช่ไหมฮะคราวที่แล้วที่เขามาคือต้นนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนน้องนิวมาก็ก็รู้สึกว่ายังไม่มีผลนะ น้องฟอยเคยเคยทานไหมคะทุเรียนกบสุวรรณ
ไม่เคยครับ
กบสุวรรณเนี่ยก็
character เขากบสุวรรณ
ก็คล้ายๆคล้ายๆชะนีเนาะถ้าพูดถึงชะนีคนหลายคนจะรู้จักใช่ไหม
อืม ครับ
แต่ว่ากลิ่นจะเบากว่ารสชาติจะหวานน้อยกว่า
อืม อืม
กลิ่นจะเหมือนกับผู้ดีกว่านิด
ทานง่ายไม่ได้ฉุนไม่ได้แบบว่ากลิ่นแบบอึบไม่ได้อึบ
ทานง่าย อ่ากลิ่นไม่ฉุน ใช่
เอาขึ้นรถแบบกลิ่นจะบางๆหน่อย
ใช่ค่ะแล้วก็อายุเขาก็จะเหมือนชะนีก็คือประมาณออกดอกแล้วเนี่ยเก้าสิบวันก็คือสุกทานได้
อ่า เหมาะกับกินสุกหรือว่ากินแบบแบบหำๆหน่อยหรือ
เหมาะกับกินสุกค่ะเหมือนกินชะนีอะค่ะ
ให้มันแบบนุ่มๆ
นิ่มนิดนึง
อ่า อันนี้มีกี่ต้นครับพี่ในในสวนเรา
โอ้ จริงๆมีไม่ไม่กี่ต้นนะประมาณสักสี่ห้าต้นเองเพราะว่าเพราะว่าพี่ปลูกไว้เพื่อขายออนไลน์เท่านั้น
แล้วพี่ขายทันเหรอเนี่ยสี่ห้าต้นแล้วพี่ที่สวนพี่ห้าหกสิบไร่แล้วพี่ปลูกทุเรียนสี่ต้น
<laughs> คือ คือส่วนใหญ่เป็นหมอนทองค่ะเพราะว่า
อ๋อพันธุ์อื่น
เพราะว่าหมอนทองเป็นที่นิยมในตลาดมากกว่าส่งออกได้ขายในประเทศได้แปรรูปได้
มันง่าย ครับ ครับ ครับ
แต่ว่ากบสุวรรณเนี่ยต้องทานสุกเท่านั้น
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบทาน
ครับ
ต้องเป็นคนที่ชอบชอบลองทุเรียนหลายๆแบบอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเหมือนทุเรียนทางเลือกด้วย
ใช่แต่จริงๆอร่อยมากเนาะ
แล้ว แล้วราคาเขากระโดดเด้งกับหมอนทองกับชะนีกับอย่างอื่นไหมฮะ
เอ่อราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเขาออกช่วงไหนค่ะถ้าเขาออกในช่วงที่ที่พันธุ์อื่นออกเยอะๆราคาเขาก็จะไม่ไม่ไม่สูงมาก
ครับ ครับ
แต่ถ้าออกก่อนออกก่อนคนอื่นอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็สามารถอัพราคาได้
อัพได้
ค่ะ
เราไปดูเรื่อยๆว่าในสวนของพี่เนี่ยมีอะไรบ้างเพราะนี่เป็นการที่มาครั้งแรกของผมสำหรับสวนชลมาศเชิญเลยครับชลมาศจริงๆครับน้ำเต็มเลยฮะเป็นพิธีทางชลมาศ
ได้เลยค่ะเชิญค่ะ <chuckles>
อันนี้คือต้นอะไรครับพี่
อันนี้คือต้นเงาะโรงเรียนค่ะ
เงาะโรงเรียนอันนี้ก็คือมีประมาณกี่ต้นได้พี่ในในสวนเรา
อ่าของสวนพี่เนี่ยมีอยู่ร้อยสี่สิบต้น
ร้อยสี่สิบต้นได้
ค่ะแบ่งเป็นพื้นที่ประมาณสิบไร่นะคะ
ครับ
อายุสี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ที่น้องฟอยเห็นเนี่ยผ่านการทำอะไรนะเขาเรียกว่าทำสาว
ทำสาวคือ
คือพอมันอายุมากกิ่งมันสูงใช่ไหมคะเราก็ต้องตัดกิ่งแล้วก็เพื่อให้มันแตกยอดใหม่จะได้มีลูกดกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วมันมีช่วงที่แบบว่าเงาะมันเยอะมากล้นตลาดอย่างเงี้ยแล้วเราเคลียร์ไงเพราะว่าสวนเรามันมีผลไม้หลากหลายผสมผสานมากอะพี่หลัก
มีมีอยู่มีอยู่ปีหนึ่งที่ช่วงโควิดระบาดอะค่ะที่สวนเนี่ยเครียดมากเลยเพราะว่าเงาะเนี่ยออกเต็มสวนเลย
ครับ ครับ
แต่ไม่มีคนซื้อ
อ่า
เนื่องจากว่าตลาดปิดหมดเลยเพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้นเออโรคโรคระบาดถูกไหมคะ
ชัดดาวชัดดาว
แล้วเราก็โอ้ยทำยังไงดี โชคดีมากเลยที่ทาง GC เนี่ยได้เข้ามาเสนอความช่วยเหลือ
ครับ
ค่ะช่วยเหมาเงาะไปหลายตันมากเลย
เหมาเงาะไปเขาเอาไปทำอะไรพี่
เหมาเงาะเอาไปเอาไปเอาไปแจกให้กับเอ่อคนที่มาฉีดวัคซีนตามโรงพยาบาลต่างๆในในหลายๆที่เลยค่ะ
อ๋อคนที่เขามารอฉีดวัคซีนต่างๆระหว่างรอก็เพลินๆก็กินเงาะไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือ GC ก็ได้เหมือนเอาเอาเงาะไปทำบุญแล้วก็ได้มาช่วยเราอ่ะให้เราได้ระบายผลไม้อ่ะ
ครับ เหมือนได้เป็นทิศทาง
ปีนั้นโอ้โหพี่นี่ เหมือนยกภูเขาออกจากอกใช่
หายใจโล่ง หายใจโล่งเลยหายใจโล่งเลย
เพราะเพราะไม่อย่างนั้นมันก็ มันก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหนเนาะ
แล้วมันก็เป็นการแบบช่วยเกษตรกรด้วยเนาะให้เขาได้มีกำลังใจในการทำต่อ
ใช่ค่ะแล้วก็ก็นอกจากสวนพี่ก็จะมีสวนอื่นๆด้วยที่เขาช่วยซื้อค่ะ
คือไม่ใช่แค่สวนทางชลมาศที่เดียว
ค่ะ
ก็มีสวนอื่นในบริเวณเพื่อนบ้านด้วยอ่าโหเอาล่ะมีเงาะไปแล้วเราไปดูทุเรียนไปแล้วเราไปดูตะกี้ต้นลิ้นจี่ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราไปดูมังคุดบ้างดีกว่า
งงนะมันหลายพืชแล้วเนาะ
มังคุดร้อยปีที่บอกว่าต้นอายุเป็นร้อยปี
ค่ะ
อยู่ตรงไหนฮะ
ของคุณร้อยปีเดี๋ยวต้องไปทางด้านนู้นค่ะ
เอาเอาเอา ไปแล้วหนูไปแล้ว วันนี้จะออกถนนใหญ่แล้ว
ค่ะ
นี่คือต้นมังคุดอายุกว่าร้อยปี
ค่ะ
ซึ่งเราจะลองชิมกัน
<laughs> ปีหน้าอีก
ไม่ไม่ออก
ขอเชิญน้องฟอยมาเนาะ
แต่เขายังออกอยู่ใช่ไหมพี่รัก
เขายังออกอยู่ทุกปีค่ะ
เขายังออกอยู่ทุกปี
ข้อดีของมังคุดคือ ออกลูกแทบทุกปีเนาะ
อืม
น้อยน้อยมากที่จะไม่ออกอะนะคะคือออกมากออกน้อยไงก็ออกแหละ
ครับ ออกถี่ไหมช่วงเวลาที่เขาออกออกทุกสามเดือนสอง
ปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้งแล้วครั้งหนึ่งเขาออกเยอะไหมฮะ
ค่ะ ครั้งหนึ่งถ้าปีที่แล้วดกนะคะ
ต่อต้น ต่อต้น
ดกเต็มเต็มต้นเลยแต่ดกเยอะ ดกจนขายไม่ทันเลยอะ
ที่นี่มีกี่ต้น ที่นี่มีกี่ต้น
ถ้ามังคุดร้อยปีที่บ้านเนี่ยจะมีประมาณสิบสามต้น
สิบสามต้น
แล้วก็มีต้นเล็กๆที่อายุสี่สิบปีอะไรเงี้ย ก็อีกร้อยกว่าต้น
ครับ
ค่ะ
คือแสดงว่ามีเยอะมาก
มีเยอะขายไม่ทันเลย
ขายไม่ทัน อ้าว ขายไม่ทันก็ก็เป็นเรื่องที่ดี
ดียังไงอะคะมังคุดอะพอมันสุกอะเราเก็บไม่ทันเขาก็จะร่วงลงพื้น
ครับ อ๋อ ที่คำว่าขายไม่ทันก็คือแบบเขาตกก่อนก็เลยเอาไปขายไม่ทัน
ใช่ค่ะพอมันร่วงแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็ มันทานไม่ได้แล้ว มันมันจะแข็ง เพราะว่าเราเราขายเอ่อมังคุดคุณภาพนะคะต้องเก็บจากบนต้นเท่านั้น
แล้วเราทำไง ครับ
ไอ้ที่หล่นพื้นเนี่ย
อืม
ปกติก็ทิ้งเลย
อืม
ทำอะไรไม่ได้ ในทุกปีก็ทิ้งเป็นปุ๋ย
ครับ
ค่ะ แต่ปีนี้โชคดีหน่อย ทาง GC เขาเขามีโครงการนำเปลือกมังคุดเนี่ยไปผลิตเป็นเจลอาบน้ำ
ครับ อา
แล้วเขาก็ติดต่อมาก็คือสนใจอยากจะได้ มังคุดจากต้นมังคุดร้อยปีเนี่ย ไปผลิต เพราะว่าเปลือกมังคุดอะมีสรรพคุณป้องกันเชื้อราแล้วก็หลาย
ครับ
ๆ อย่างเลย
ครับ
ทาง GC ได้มาช่วยตรงเนี้ย ก็เราก็รู้สึกว่าเอ้ยดีใจที่ อย่างน้อยมังคุดของเราอะถึงแม้มันหล่นแล้วอะ
ครับ
มันยังเอาไปนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้
ครับ
เอาไปทำเป็นเจลอาบน้ำได้
ครับ
รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ขึ้นค่ะ ก็ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็เราอย่างน้อย เออมังคุดบนต้นไม่ได้ขายขายใต้ต้นก็ยังดี
ครับ อืม ก็คือได้ทั้งสองทาง
ก็ได้มาเป็นค่าปุ๋ยค่ายาอย่างเงี้ยค่ะ
อาคือบน ไอ้ที่อยู่บนต้นเนี่ยก็ขายได้ ส่วนที่ตกเนี่ยทาง
ค่ะ
GC เขาก็รับไปเอาไปทำไปไปขยายยอดต่อ
ค่ะ
ในการทำครีมอาบน้ำเจลอาบน้ำต่างๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
อา แจ๋วเลย โอ้โห ฟังแล้วอยากจะใช้เองเลยนะครับสำหรับเจลอาบน้ำเปลือกมังคุดเนี่ยจะได้สัมผัสความ fresh ที่แตกต่าง อยากใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพดีที่สนับสนุนเกษตรกรไทย สามารถสั่งออนไลน์และซื้อได้เลยนะครับที่สารพัดไทยวันแบงคอกช่วยกันอุดหนุนเยอะๆนะครับ เพราะว่ารายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จะคืนกลับสู่เกษตรกรครับ
ในเปลือกมังคุดอะค่ะเราสามารถที่จะนำมาสกัดนะคะเป็นสารจากธรรมชาติได้ที่เรียกว่าแทนนินแล้วก็แซนโทนซึ่งสารในกลุ่มนี้ค่ะมันสามารถที่จะนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยคุณสมบัติของมันก็คือช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบต้านเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสบางชนิดได้แล้วก็ยังสามารถช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากแสงแดดได้อีกด้วยค่ะ ในครั้งนี้เราก็เลยนำสารที่มีคุณสมบัติดังกล่าวโดยใช้วิธีการสกัดนะคะที่ทางกลุ่มลูฟาร่าเนี่ยเขามีความชำนาญในเรื่องของการสกัดนำเปลือกมังคุดมาใช้สกัดสารตัวนี้ออกมาค่ะแล้วก็นำมาใช้เป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์เจลอาบน้ำจากเปลือกมังคุดค่ะอย่างที่ผ่านมาค่ะทางนักวิจัยของเราก็เข้าไปช่วยลูฟาร่าในการพัฒนาสูตรอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ในครั้งนี้ค่ะเราก็เห็นว่าเรายังมีการใช้สารที่เรียกว่า Biosurfactant ก็คือสารลดแรงตึงผิวจากธรรมชาติใช้อยู่ในผลิตภัณฑ์ของลูฟาร่าอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเราก็ได้นำสูตรที่เราเคยพัฒนามาร่วมกับการใช้สารต่อต้านอนุมูลอิสระตัวนี้จากเปลือกมังคุดค่ะการที่เรานำส่วนประกอบของเปลือกมังคุดมาใช้ในผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบจากเกษตรกรอย่างที่เราเห็นแล้วก็คือว่าเปลือกมังคุดมันอาจจะยังไม่สามารถเพิ่มมูลค่าได้มากแต่ด้วยคุณสมบัติของสารที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยค่ะเราสามารถนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Home Personal Care ก็เป็นการนำมาใช้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับ ผลิตภัณฑ์จากทางการเกษตรได้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆเนาะพี่รักเนาะที่ที่ทาง GC เข้ามาช่วยสนับสนุนสำหรับเกษตรกรนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ได้ทราบข่าวกันแล้วว่าแบบมังคุดก็ส่งออกก็ไม่ได้อาจจะจำหน่ายก็อาจจะยากหน่อยแล้วอย่างเงี้ยเกษตรกรก็คือมันเหมือนกับว่ามันแบกรับต้นทุนทั้งหมดเอาไว้แล้วพออย่างเงี้ยทาง
ค่ะ
GC เข้ามาช่วย support ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยแบบเออลืมตาอ้าปากได้มากขึ้นแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะทำเกษตรต่อไปได้ด้วยนะครับขอบคุณทาง
ค่ะ
GC มากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับยังไม่ได้กินผลไม้ก็เหมือนมาไม่ถึงจังหวัดระยองนะครับก่อนกลับนะครับผมเลยขอไปสดชื่นกับผลไม้ที่คาเฟ่สุดชิคนะครับที่นั่นนะครับใช้นวัตกรรมยกระดับคุณภาพผลผลิตด้วยอ่ะนวัตกรรมอะไรอยากรู้ใช่ไหมล่ะครับที่ทำให้ผลผลิตแตกต่างเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ เอาละครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเติมความสดชื่นให้ได้นะครับไหนๆก็มาที่จังหวัดระยองทั้งทีนะครับผมก็เลยต้องมาที่นี่เลยครับหลังจากที่ผมเนี่ยโอ้โหห่างหายจากที่นี่ไปประมาณเกือบสองปีเพื่อนสวนฟาร์มนั่นเองนะครับเพราะว่านัดกับพี่กิ๊กเอาไว้ที่นี่นะครับหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้เจอเขามาโอ้สองปีเต็มๆสไตล์สเตอร์ได้เปลี่ยนไปนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยเป็นแนวแบบสวนแบบผสมผสานอ่ะแล้วพี่กิ๊กรออยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับพี่กิ๊กครับ
สวัสดีค่ะน้องพลอยสวัสัดีค่ะไม่เจอกัน
สวัสดีคร บ ไม่ได้เจอนานเลย
ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้ลูกเขาไปเรียนต่อเมืองจีนจะจบปริญญาด็อกเตอร์ไปหมดแล้ว
ปีสองค่ะปีสอง
เอาปีสองฮะผมก็พูดเวอร์เกินไปพี่กิ๊กผมอยากทราบว่าเพื่อนสวนฟาร์มเนี่ยโอ้โหใครมาระยองเนี่ยมันแบบได้ยินเข้าหูตลอดอะไรคือจุดเด่นของเพื่อนสวนฟาร์มครับพี่กิ๊ก
ใช่ค่ะ เพื่อนสวนฟาร์มคือเราเป็นฟาร์มที่มีคาเฟ่บริการและอาหารและเครื่องดื่ม
ครับ
แล้วก็เด่นๆของเราเลยเนี่ยที่คนรู้จักเราก็คือเมลอนเพราะว่าเราผลิตเมลอนมาก่อนที่จะมาเป็นคาเฟ่
ครับ ครับ
เจ็ดแปดปีค่ะก่อนที่จะมาทำคาเฟ่นะคะและตอนนี้คาเฟ่ก็ทำมาประมาณสี่ปีแล้วนะคะเราก็จะมีอะไรแตกลายเข้ามาเรื่อยๆอย่างตอนนี้ก็จะเป็นมีโรงเรือนที่ปลูกดอกไม้ทานได้
ครับ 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 ครับ
ค่ะที่นอกไปจากที่ของเดิมที่เราปลูกเนาะคราวก่อนน้องพลอยมาจะมี มีเมลอน มี butternut มีแบล็คเบอร์รี่ซึ่งพวกนี้เราก็ยังผลิตอยู่
ครับ ครับ มีอยู่
มีอยู่ค่ะ
เห็นบอกว่ามีโรงเรือนเพิ่มขึ้นมาด้วย
ใช่ค่ะใช่
อ่า
ก็จะมีดอกไม้ทานได้ ซึ่งทุกวันนี้ดอกไม้ทานได้เนี่ยมันอยู่ในกระแสเนาะ คนที่แบบว่าเอาไปแต่งจาน
ครับ
แต่งหน้าเครื่องดื่มแต่งหน้าเบเกอรี่อย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราเราเป็นคนที่เราชอบปลูกดอกไม้อยู่แล้วแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องการปลูกดอกไม้เราก็เลยอ่ะไหนๆใช้เองอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ก็ปลูกขายซะด้วยเลย
ครับ
ค่ะ ก็เลยจะมีโรงเรือนใหม่ขึ้นมาเป็นโรงเรือนดอกไม้ทานได้
ก็เหมือนว่าทุกอย่างในนี้เราสามารถรับประทานได้หมดเลยเป็นการปลูกพืชแบบผสมผสานพวกผลไม้ต่างๆเนี่ยก็คือเรียกว่ามาจากฟาร์มของเราเองเลย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ปลอดภัยด้วย
สดด้วยไหนๆวันนี้มาทั้งทีแล้วพาผมทัวร์อีกสักรอบได้ไหมฮะไหนไม่ได้มาสองปีเต็มๆแล้วอยากจะมาดูความแบบยิ่งใหญ่ของอาณาจักรที่นี่เพื่อนสวนฟาร์มไปเลยครับพี่กิ๊กนำผมไปเลยครับ
ได้เลย ไปเลยค่ะ
โซเดะเฮ้โหเฮ้วู
แฉะนิดนึงนะคะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ <chuckles>
ผมจำได้ว่าคราวที่แล้วที่มาก็ประมาณนี้แหละพี่
ใช่ค่ะตุลา
ช่วงหน้าฝนแบบหลังฝนหน่อยที่เรามากันมาเข้ามา
ใช่ค่ะใช่ ก็โรงนี้จะมีสามอย่างเลย มีแบล็คเบอร์รี่ มีเมลอน แล้วก็มี butternut ด้านหลังค่ะ อันนี้ก็เอ่อเมลอนนี่ก็อีกประมาณเดือนนึงค่ะ ถึงจะทานได้เนาะ
อุ๊ยแต่ผมรู้สึกว่าคราวที่แล้วมันมันยังไม่แบบเขียวดกเท่านี้ไหมอันนี้มันดูแน่นเต็มไปหมดเลยรอบเนี้ย
นี่เพิ่งเพิ่งผสมเกสร เออ คือรอบรอบก่อนที่น้องฟอยมาน้ำท่วม
อ๋อมันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เต็มมาก
<chuckles> น้องน้องผ่านน้ำท่วมมา แต่รอบนี้ก็คือน้ำท่วมผ่านไปแล้ว แต่ว่ามาไม่ถึงน้องแต่สองโรงด้านหลังก็ไปเหมือนกันค่ะค่ะ
ครับ อ๋อช่วงนี้ฝนมันตกหนักพอดีแต่ก็ยังมีผลให้เราได้เห็นนะฮะนี่มีบ้างเดินมาล็อกแรกก็เจอซะแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ แต่แต่น้องอันนี้น้องยังไม่พร้อมทานค่ะ อีกประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้อาซาฮี
อาซาฮีนี่คือมีฟองข้างบน
เออไม่
แล้วก็
<chuckles>
สีเนื้อเขาจะออกเป็นสี
ชื่อ
สี
สีส้มชื่ออาซาฮี
สีส้มๆ แล้วที่เขียวๆมันคืออะไรฮะ
เอ่อก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะมีมิโดริอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
ก็คือเราจะปลูกวนๆกันอยู่หลายหลายหลายสายพันธุ์
แต่อันนี้คือสายพันธุ์อาซาฮี
อาซาฮีสีส้ม
อาซาฮีคือเป็นเมลอนนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะ
อย่าเข้าใจผิดนะฮะอาซาฮีคือเมลอนพันธุ์
<chuckles> บางบางฤดูก็จะปลูกฟูจิซาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ต้นของเขาเนี่ยคือเขาต้องเลื้อยขึ้นใช่ไหมครับพี่กิ๊ก
ใช่ค่ะ คือถ้าตามธรรมชาติเนี่ยพืชตระกูลแตงเมลอนก็คือพืชพืชตระกูลแตงอันหนึ่งเนาะปกติเขาจะเป็นเถาแล้วก็เลื้อยไปใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าที่เราปลูกแล้วก็ให้ขึ้นค้างขึ้นไปข้างบนเนี่ยเพื่อความง่ายในการจัดการก็คือหนึ่งก็ต้นจะไม่เลื้อยไปกับดินก็จะไม่สกปรกอ่าพอมีเวลามีโรคมีแรงอะไรแล้วเราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนนะคะเป็นเรื่องเรื่องของการจัดการใช่ค่ะ
ครับ อืม อ๋อคือสะดวกในการ ดูแล
แต่ว่าข้อเสียของการปลูกพืชแนวตั้งอย่างเงี้ยมันก็คือว่าถ้าแสงมันลงมาไม่พอ
อืม
มันก็จะเกิดการบังแสงกันทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควร
อุ้ยแล้วทำไมที่นี่ถึงเจริญเติบโตได้ดีล่ะครับพี่กิ๊กเพราะอะไรนะ
<chuckles> เพราะว่าที่เนี่ยเรามีฟิล์มชนิดพิเศ
นี
ษ
่
ก็เป็นเป็นนวัตกรรมของทาง GC นะคะที่ว่าอ่ามีพลาสติกที่มีคุณสมบัติในการกระเจิงแสง
ครับ ครับ
การกระเจิงแสงก็หมายถึงว่าอ่าเวลาแสงลงมาตกกระทบกับพลาสติกเนี่ยค่ะแสงมันจะกระจายได้เต็มที่นะคะมันก็ทำให้เหมือนกับว่าต้นที่มันบังๆกันอยู่อะแทนที่แสงจะลงมาตรงๆอะมันแบบกระจายทั่วอ้าวแสงมาพอดีเลย <laughs> กดรีโมท
ครับ อืม แสงมาพอดีเลยนี่พี่พี่กดกดถ่านกดรีโมทเลยป่ะครับเนี่ย มันมาพอดีพร้อมคิวเลยฮะ
ก็จะทำให้แบบว่าพืชอะได้รับแสงทั่วถึงกัน ทีนี้พอได้รับแสงทั่วถึงกันความที่เราได้ประโยชน์จากตรงนี้ก็คือว่า
ครับ
จะโตสม่ำเสมอกันค่ะ
อื
อาโตสม่ำเสมอกัน
ม แล้วก็คุมผลผลิตได้ด้วย
ใช่
อันนี้อะไรฮะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เมลอนละอันนี้คือ
อันนี้เป็น butternut
butternut ลูกไหนไซส์ไหนที่แบบเหมือนพร้อมที่จะแบบว่า
อันนี้อ่าถ้าเก็บได้แล้วน้องจะต้องเป็นสีเหลืองเข้มค่ะ
เก็บได้แล้ว ต้องเป็นสีเหลืองหน่อย
อันนี้ก็อีกประมาณสักเอ่อสิบห้าวัน
ไปแล้วครับพี่กิ๊กคะหนูจะมาเก็บแบล็คเบอร์รี
ห่นูน้อยหมวกแดง <chuckles>
เป็นหนูน้อยหมวกแดงนี่แต่งตัวเข้าธีมหน่อยอันนี้เนี่ยเป็นโซนที่เป็นโซนแบล็คเบอร์รี่ใช่ไหมครับพี่กิ๊กครับ
ใช่ค่ะใช่แบล็คเบอร์รี่เนี่ยอันนี้คืออายุเอ่อประมาณห้าปีได้แล้วนะคะแต่ว่าที่เห็นเขาน้องยังสวยงามอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็จะตัดแต่งเขาทุกปี
แบล็คเบอร์รี่ ครับ
ต้องสังเกตที่โคนดูค่ะคือโคนแบบใหญ่แล้วนะ
แข็งแรงมากเลยนะ
ใช่แล้วก็
นี่คืออย่าบอกนะว่าตั้งแต่ที่ผมมาคราวที่แล้วก็คือเป็นล็อตนี้อยู่
ถูกต้อง
เขาก็ยังโตขึ้นเรื่อยๆ
โตขึ้นค่ะพอพอแบบเราเก็บผลผลิตหมดอะเราก็ต้องตัดแต่งเนาะให้แบบกิ่งเขาออกมาใหม่
อุ้ยนี่ไง
ออกใหม่เขาก็จะมีดอกออกมาเรื่อยๆค่ะ
เนี่ยเอาได้แล้วเนี่ยได้แล้วหนึ่งเนี่ยติดมือมาเนี่ยขำๆเนี่ย
<chuckles>
ไม่ต้องอะไรควานมั่วๆก็ได้แล้วหนึ่งลูกแบล็คเบอร์รี่นี่คือกินสดได้เลย
ทานสดได้เลยค่ะ
มีสายพันธุ์ไหมพี่กิ๊กนี่คือสายพันธุ์อะไร
อันเนี้ยเอ่อชื่อ พี เค สิบสาม
พี เค สิบสามนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
อืม เปรี้ยว
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวแบบ fresh มาก
โอ้ยถ้าถ้าเบอร์รี่ไม่เปรี้ยวนี่ไม่ใช่เบอร์รี่นะคะ <laughs>
มันเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแบบโอเควันนี้มาถึงแล้วทำถึงแล้วว่าเราได้มาจังหวัดระยองได้ความ
เออ
fresh จากสวนที่นี่ไป
เออใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าจะ
โอ้โห
fresh มากกว่านี้คือเราเอาแบล็คเบอร์รี่เนี่ยเอาไปทำสมูทตี้
ทำสมูทตี้ได้อีก
ใช่ สมูทตี้
เอ๊ะคราวที่แล้วผมเคยกินแล้วใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ต้องกลับมาทิ้งทวนอีกรอบนึงหน่อย
อ่า ใช่ค่ะใช่
มา เอาละพอประมาณเราเก็บไปพอได้ทำสมูทตี้ได้สักแก้วเลยให้ผมละ
ได้ค่ะ
อยากไปดูโรงเรือนอื่นต่อครับพี่กิ๊ก
ไปค่ะ
เห็นว่ามีมิ้นท์อะไรด้วย
มีมิ้นท์มีดอกไม้ทานได้
แบบคิดถึงแบบ คิดถึงแบบอเมริกาโน่มิ้นท์อ่ะ
<chuckles> อ่า <chuckles>
อ่าใช่ไหมที่นี่คือจุดเด่นต้องอเมริกาโน่มิ้นท์สดๆ
อเมริกาโน่มิ้นท์สดด้วยไม่ใช่ไซรัปมิ้นท์ <chuckles>
ไม่ใช่ไซรัปมิ้นท์ไม่ได้ใส่ผสมสีผสมอาหารไม่มี
ไม่ไม่มีค่ะ
อันนี้ของแท้ที่นี่เท่านั้น
ใช่
ไปเลยครับเพื่อนสวนฟางครับ
ค่ะ
โอ้โหเข้ามาแล้วยังแบบยังสวยงามแบบ หอมสดชื่นเหมือนเดิมนะครับพี่กิ๊กครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่เมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นโรงเรือนสำหรับผู้เยี่ยมชมค่ะพี่กิ๊กก็จะปลูกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในนี้หมดเลย
ครับ
มีทั้งเมลอน มีนู่นนี่นั่นสารพัด
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีการปรับปรุงก็คือว่าเมลอนก็ไปอยู่สวนเมลอนค่ะ
ครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยมาปรับปรุงก็คือปลูกดอกไม้ทานได้
เป็นดอกไม้ทานได้อย่างเดียว
ใช่ แล้วก็มี
edible flower
เอ่อ ใช่ค่ะ แล้วก็มีพวกมิ้นท์ พวกสมุนไพรอะไรพวกเนี้ยค่ะที่เราใช้ในร้าน
ครับ ครับ
อย่างตัวมิ้นท์เนี่ยก็จะไปทำโมจิโต้ ม็อกเทล
อ่า ให้กลิ่นหอมๆสดชื่น่
ใช ค่ะ
กลิ่นเหมือนยาสีฟันผสมแบบลูกอมมิ้นท์ผสมแบบ
ถูกต้องถูกต้อง
ผลิตภัณฑ์ต่างๆอื่นๆนะครับ
ค่ะ
นี่คือหางนกยูงไทยที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าทานได้
หางนกยูงไทย ใช่
คือ
แล้วแล้วก็คือ
ถ้าต้นเขาใหญ่ๆผมเคยเห็นแต่ต้นเขาใหญ่ๆใช่ไหมพี่ ต้นเขาจะใหญ่ใช่ไหมถ้าเกิด
อันนั้นหางนกยูงฝรั่ง
อ๋อไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน อันนี้หางนกยูงไทย
อันนี้ก็คือทานได้เลยไหม
ทานได้เลย
ไหนพี่ลองทานให้ดูหน่อย
อืม พี่ไม่ชอบกินอ่ะ
จริงปะเนี่ยนี่ทานได้จริงปะเนี่ย
<laughs> ทานได้จริงไม่มีพิษค่ะ
ไม่มีพิษนะ อันนี้คือผมยืนยันนะว่าใครมาที่เพื่อนสวนฟาร์มหรือเพื่อนสวนคาเฟ่ที่นี่เขาไม่ได้จ้อจี้ไม่ได้โม้ กินให้ดูนะ
<chuckles> กินให้ดู กินให้ดู <laughs> รสชาติเป็นไงคะ
เปรี้ยวอ่ะ มันเปรี้ยวๆปะมันแบบ เปรี้ยวๆฝาดๆ อืมหอมอันนี้อะไรอะไรเทพรักษ์นะฮะ
ม่วนเทพรัตน์
ม่วนม่วนคือสนุกม่วง
ม่วง ม่วงเทพรัตน์
อ๋อม่วง
<laughs>
ผมว่าผมแก่ว่ะพี่ช่วงเนี้ยหูผมไม่ค่อยดีแล้วผมว่าแม่เยอะเว้ย
ไม่ พี่ลิ้นพันกัน <chuckles>
ผมมาว่าแม่เยอะว่าแม่หูไม่ดีแล้วตัวเองเป็นซะเอง
อ๋อกรรมตามทัน
ผมว่ากรรมตามทันใช่ทุกคนอย่าว่าแม่นะ
<laughs>
โอเคแล้วนี่ดอกอะไรฮะเนี่ย
อันนี้น้องชื่อ ถ้าภาษาไทยนะ เขาจะเรียกว่าดอกหน้าแมวแต่จริงๆใช่
ดอกหน้าแมว
แต่น้องชื่อไวโอล่า
ไวโอลาที่อยู่วงออเคสตราไง
ใช่ <chuckles> อันอันนั้นไวโอลิน
ตึงตึงตึงอ๋อคนละอันกันแต่มันมีเครื่องดนตรีชื่อวิโอลา
<chuckles> วิโอลา
อ่า
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออันนี้ใช่ไหมที่พี่บอกว่ารสชาติดีแล้วลูกค้าชอบมาก
ก็มันคือจะไม่มีความโดดไงคะ หมายถึงว่ารสชาติเขาจะคล้ายๆผัก เพราะฉะนั้นเวลากินกับไปสลัดเนี่ยมันก็จะแบบว่ากลืนๆกันไป
ครับ อันนี้คือเด็ดได้เลยไหมฮะ
เด็ดได้เลย
ขออนุญาตลองได้ไหมฮะ
ลองได้เลยค่ะที่นี่เราปลอดสารอยู่แล้วค่ะ
อันนี้คือ
เด็ดสดทานสดได้เลย
นี่นะ วิโอลาครับ วิโอลาใช่ไหม
วิโอลา
อันนี้หวานกว่า
อ่า
อันนี้หวาน
อ่า
อ่ะอันนี้รสชาติเป็นมิตรกับ
ถ้า อ่า ถ้าเราไปดูสลัดตามยุโรปฝรั่งอะไรเงี้ย
อืม
ร้านอาหารฝรั่งอาจจะใช้ดอกนี้เยอะมาก
อันนี้อร่อยอ่ะเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงถูกปากประชาชนคนไทย
ค่ะ <chuckles> เออ
Black Mint คือใบเล็กๆอันนี้
ใช่ตัว ตัว Black Mint เนี่ยเขาคุณสมบัติเขาก็คือว่าเขาจะให้ความหอม หอมจัดมาก
อ่ากลิ่นไม่เหมือนกัน
แล้วก็ตัวเนี้ย ตัว White Mint เนี่ย คุณสมบัติเขาก็คือหอมแต่ให้ความซ่าด้วย ถ้าน้องฟอยชิมอันเนี้ยจะมีความเย็น
เฮ้ย เฮ้ยจริงๆด้วยเหรอพี่
เนี่ย
มันเย็นมันเย็นน่ะมันเย็นปากไม่หมดเลยตอนเนี้ย มีอะไรติดฟันผมไหม
<chuckles>
มีอะไรติดฟันผมไหมฮะ อุ้ยอันนี้ดีอันนี้รู้สึกว่าแบบ
อันนี้จะเย็นสดชื่น
เหมือนขัด dental floss
อืม
feel dental floss แล้วมันเย็นๆอย่างนั้นเลย
เนี่ยนะเวลาแบบว่ามีคนเดินเข้ามาโรงเรียนว่าโอ๊ยร้อนจังเลยจะเป็นลมอ่ะเด็ดอันนี้ให้ดมหายเลย
หายเลยเหมือนแบบยาดมเปปเปอร์มินต์
ใช่ ใช่ใช่
เอาละงั้นเดี๋ยว เราไปหาอะไรกินกันดีกว่าอือไป โหนี่ถ่ายรูปแชะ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  สวยเลยฮะใครชอบถ่ายรูปนะ ต้องมาที่นี่เลยครับ ดูครับบรรยากาศมีให้นั่งทั้ง outdoor indoor หรือว่าจะนั่งใกล้ชิดกับธรรมชาติก็ได้ fresh เย็นมากนะตรงนี้ออกไปข้างนอกนี่คือร้อนเลยแต่พอมาตรงนี้ปั๊บ อากาศแบบร่มรื่นมาก โอเค ladies and gentlemen และนี่ก็คือเมนูอาหารนี่แค่บางส่วนนะฮะพี่กิ๊ก
ใช่ค่ะใช่
ต้องบอกว่านี่คือแค่บางส่วนนะครับแล้วก็ดอกไม้ต่างๆที่รับประทานได้เนี่ยก็ได้มาจากโรงเรือนของเราที่อยู่ด้านหลังของเพื่อนสวนฟาร์มของเราด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็คือดอกที่เราเข้าไปดูกันมาเมื่อสักครู่นี้
ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่น้องไวโอล่าชื่อน้องหน้าแมว
ถ้าชื่อภาษาไทยคือ อ่ะภาษาไทยคือน้องหน้าแมวภาษาอังกฤษคือวิโอลาแล้วก็ผักนี่นะฮะก็คือปลูกเองด้วยนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะถูกต้อง
ส่วนเมลอนนี่คือไม่ต้องห่วงตะกี้เราไปดูกันมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ส่วนเมนูนี่ก็คือแบล็คเบอร์รี่ที่ได้จากมาในสวนอัน้นี้นะครับ
แบล็คเบอร์รี่สมูทตี ค่ะอันนี้เป็นโมฮิโต้ม็อกเทล
ครับ
ที่เราเอามิ้นท์มาทำ
ส่วนด้านนู้นครับ
อันนี้อเมริกาโน่มิ้นท์
อเมริกาโน่มิ้นท์
ซึ่งบอกแล้วว่าที่นี่มิ้นท์ก็คือมิ้นท์สด
งั้นเดี๋ยวเรารับประทานกันเลยดีกว่าครับลุยครับ อร่อยมากทุกอย่างคือ ราคาก็ดีแล้วก็คุ้มค่ากับราคาแล้วที่สำคัญ บรรยากาศร่มรื่นมากใครที่มาผมแนะนำมากับแฟนก็ได้มากับครอบครัวก็ได้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับแล้วจะติดตามเพจอะไรได้ยังไงที่ไหนบ้างครับ
เราเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะคะเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะหยุดเฉพาะวันจันทร์เท่านั้นวันจันทร์วันเดียวค่ะ
ครับ
ก็มาเที่ยวมาพักผ่อนมาเยี่ยมชมสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีแบบว่ามีคนอยากมีความรู้อยากได้ความรู้เรื่องการเกษตรก็มาแชร์กันได้
ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนสวนฟาร์มนะครับใครที่กำลังชมอยู่รีบมากันเยอะๆนะครับรับประทานต่อครับไป วันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยมีความสุขและก็สดชื่น fresh ตลอดการเดินทางเลยแหละครับผมได้เห็นความก้าวหน้าของนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มผลผลิตในโรงเรือนให้มีคุณภาพตลอดทั้งปีรวมถึงความร่วมมือจากหลายองค์กรที่ช่วยแก้ปัญหาผลผลิตล้นตลาดนำไปสู่ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่มีคุณภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนี่แหละครับความแตกต่างอย่างยั่งยืนที่สร้างรอยยิ้มและยกระดับเกษตรกรไทยพบกับการเดินทางแห่งความสุข at MyWay ได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ ทุกคนระเบิดมาโกบลิอังสุมาลินหลบเร็วอะไรครับเนี่ยนี่เสียงอะไรครับเนี่ย
<laughs> อ๋อ อันนี้มันเป็นนวัตกรรม ไล่นกพิราบค่ะ
เป็นเสียงไล่นกพิราบ
ส่งให้พี่ด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวส่งไปให้ในเพจ